สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ ที่สัญญาไว้นะ พบกันอีกแล้วเนาะ อันนี้แปลกไปนิดนึงเนาะ สกุชชี่ก็จะมีโบเชนสีเงินมาให้แขวนแขวนกุญแจนะคะ แล้วเดี๋ยวมารีวิวดูความ slow มันนะคะ ว่าพรุ่งนี้อาจจะมาทำกันนะคะ มัน slow สังเกต มันกลิ่นเหมือน เหม็น เหม็น นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เคยได้ยินมันเหมือนฟูฟี่ทำไมเราฝันอยู่เดี๋ยว มีตำหนิ เอ้ยตำหนิฉัน ดูดิมันมีตำหนิได้ไง ตอนแรกทาแล้วมันไม่มีตำหนิทำไม ทาคนเนี้ยนี่ก็มีตำหนิ อ้ายตายแล้วน้องฉันเล่น อืมดูสกุชชี่ไหม นี่ลืมบอกไปนะคะว่า ลืมบอกเลย อาทิตย์หน้าไม่แน่ใจว่าจะรีวิวเป็นแบบไหนนะ ขอขยับกล้องนิดนึงเนาะ อาทิตย์หน้าพี่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะรีวิวเป็นแบบไหน ถ้ารีวิวแบบไหนเดี๋ยวพี่จะบอกอีกทีเนาะ โอเคไหมคะ ถ้าสมมติว่าพี่จะรีวิวแบบ เป็นแก๊งๆเนี่ยพี่ก็จะแบบไม่ใช่แก๊งแบบนั้นนะคะ เป็นแก๊งแบบหลายๆอัน อาจจะเก็บรวมสต็อกไว้แล้วก็มารีวิว อันนี้พี่จะบางครั้งพี่ก็รีวิวเดี่ยวแบบนี้นะคะ เดี่ยวคือรีวิวอันเดียวแล้วก็แนะนำเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปนะคะ ตำหนิอ่ะมีตำหนิอ่ะ มีตำหนิอ่ะ ช่วงหน้าเนี่ยพี่จะให้ลองดูนะคะว่าเนื้อเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ มาดูช่วงหน้ากัน ช่วงหน้า พักสักครู่ พักแป๊บ กลับมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่ไปกินนมมาเนาะ อืม นี่นะคะ ใครได้ยินมันแบบ อย่างเงี้ย เอาไปก่อน ใครได้ยินบ้างแบบ เอาแบบ อย่างเงี้ย อันนี้ไม่เป็นเลยนะ อันนี้ยังไม่เป็นเลยใช่ มาเล่นสกุชชี่ เนี่ยแค่นี้ไม่เป็นเลย มันไหนมันไม่เป็นมันเป็นสลามมันไม่ได้เป็นสกุชชี่ ไม่เอาไม่อย่างนั้น มีนิดเดียวใส่กระปุกตั้งใหญ่ จริงๆพี่ก็จะใส่อันเยอะๆรวมกันเป็นสลามยำสลามในนี้นะ ต้องมีครั้งหนึ่งพี่จะยำสลามนะคะ ตาแดงไหม ไม่แดง นี่นะคะ ใครได้ดูคลิปรีวิวสลามที่ทำไว้หรือเปล่า พิมพ์ว่าเพลงสลามเพลงสลามรีวิวที่ทำรีวิวสลามที่ทำไว้นะคะ และจะเจอ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันแม่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดมือ เดี๋ยวมาฟังเสียงจิ้มกันนะคะ เปลี่ยนจากเรื่องสกุชี่เป็นสลามแล้ว กดไม่โดนได้ เรามาฟังเสียงจิ้มกันนะคะ ติดมือนิดนึงเนาะ ไม่นิดอะ มีฝาก็ช่วยได้นะคะ นี่ จากเรื่องสลามจากเรื่องสกุชชี่กลายเป็นเรื่องสลามแล้ว ขอโทษทีค่ะ อันนี้ติดมือมากบอกไว้เลยเนี่ย ทำไปแล้วแบบโอ้ชีวิตฉันเนี่ย ถึงมันจะเป็นแบบพวกสูตรในพวกเนี้ย ดูดิมันเป็นมันมันเหลวแบบว่ามันเหลวมาก บอกเลยนะคะท่านผู้ชมมันเหลวมากเลย ดูดิ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ็นแค่นี้มันก็เหลวแล้วเห็นปะ เหลวมากมันเขียนว่าบนกล่องว่าติดมือ ติดมากๆ บางอันมันก็ไม่ติดมือเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอ้าวติดมือทั้งนั้น มันมีอะไรที่มันแบบเหลว อันนี้นี่นี่อันนี้ พี่ชอบอันนี้มากเลยนะอันนี้แบบเอาใส่ แผ่บางแผ่บางแผ่บางอู้ แผ่บางมากเลย ดูนะ พี่ขอทานน้ำยาพี่แป๊บนึงเนาะ
ทุ่มแล้วเหรอเนี่ยไงฮะ
นี่นะคะ ต้องรีบนะเดี๋ยวมันเกิน แผ่บางไหมคะ น้ำตก แผ่บางมากนะคะ บางครั้งบางอัน มันไม่แผ่บางขนาดนี้ แต่เนี้ย ให้ดูอีกที แผ่บางเสร็จแล้วมันก็ยังแบบ เห็นมันเหลวๆมันไม่เหลวนะคะ เห็นไหม เป็นไง สูตรเนี้ย ทำพี่รีบพูดไปแล้วนะคะว่าทำสูตรนี้พี่ใส่อีกที ใส่อีกทีนึงอ่ะ นึกว่ามันหมดแล้ว ตอนที่ทำแล้วนะมันไม่ออก พอเขย่าแล้วมันออกโอ้ หอมมาก หอมมาก ยิ้มแย้มเด็ดจุ๊จุ๊ เดี๋ยวปิดฝาก่อน อันนี้ฝาอยู่ไหนลืมเลยอ๋อก็ฝามันอยู่กล่องนี้นี่นะ พี่ลืมนึกว่าอันเมื่อกี้ ใครเรียนดนตรีไทยบ้าง เรียนดนตรีไทยมันก็สนุกนะ เรียนพี่โรงเรียนวิทยา มันก็สนุกนะคะ ขอเปิดชื่อเถอะเปิดชื่อโรงเรียนหน่อยเถอะ ว้ายรำคาญ ตรงนี้ไม่เป็นไร ใส่ไปแล้วมันก็จะเนื้อฟูๆขึ้นนะ เก็บเก็บเก็บ ไหนลองไม่เขย่าสิ คุณแม่บอกว่ามันหมด โอ้พี่ทำอย่างเงี้ย ไม่ออกด้วย เมื่อกี้เห็นบอกว่าหมดอยู่ทำไมอ่ะ ต้องทำทีละด้านนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันซึมเร็ว ให้มันซึมช้าๆ ซึมทีละด้านไปเลยเนาะ เล่นสกุชชี่อยู่ดีมาสลามเฉย เห็นที่พี่บอกไงคะว่าสกุชชี่บ้างสลามบ้าง แต่บางครั้งก็อาจจะมารวมแบบนี้ เลยนะคะ ฟังเสียงจิ้มไหม เรามาฟังเสียงจิ้มกันนะคะ ฟังเสียงจิ้มกัน กลับมาแล้วนะคะ มาฟังเสียงจิ้มกัน นี่เสียงจิ้มนะคะ ฟิน ฟินมากนะคะ จิ้มฟินฝุดฝุด เก็บก่อนเนาะ โอ้ยฟ้าฟ้า
ชาร์จโทรศัพท์ยัง
นี่ สกุชชี่นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ ตุ๊บชุบ ชุบชุบชุบ เออขออนุญาตนะคะ โอ้ย ขออนุญาตประทานโทษค่ะ นี่สกุชชี่ สกุชชี่นะคะ เมื่อกี้คุณแม่ว่า เด็กที่รีบรีวิวพี่ไปนอนนะคะ เพราะว่าสองทุ่มกว่าแล้ว ก็บวกแล้วเหมือนกันนะ โอเค เออพี่จะมีคำถามหรือเปล่า น่าจะไม่มีนะคะ เออไม่มีคำถามนะคะ ก็จะถามว่าสกุชชี่นี้ทำมาจากอะไร เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ อ๋อลืมพี่จะถามคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะว่า ตำหนิพวกนี้เนี่ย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  ใครเป็นคนทำ ใครตอบได้คอมเมนต์บอกใต้คลิปนะคะ อาจจะมีคนอาทิตย์หน้าพี่จะรีวิวสลากเอ้ยเอ้ยวันพรุ่งนี้รีวิวสลามสกุชชี่เนี่ยแหละ วันมะรืนก็สลับกันอย่างเงี้ยนะคะ นี่พี่มีอะไรจะอวดมีอะไรจะอวดนะคะ อยู่ไหนอ้าพี่เอาออกไปแล้วมั้ง เอาออกไปแล้วค่ะ ขอประทานโทษกดเห็นหน่อย เดี๋ยวพี่มีที่ข้อเท้านะ เดี๋ยวพี่เอามาให้ดูป่ะ ที่ข้อเท้านะคะ ใครทายถูกว่ามันคืออะไร นี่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  หายไปยังอ่ะหายไปยังหายไปแล้วทำไมมันจะมาชนแล้วมันหายทุกครั้งเลย โอ้ยหายไปแล้ว มันคือแทททูค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ อืม ถ้าชอบคลิปนี้ถ้าชอบถ้าชอบคลิปนี้กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ หนูจะรีวิวเพื่อนๆของหนูให้เยอะๆไปเลย หนูสัญญาผมหนูสิ โอเคนะคะ อย่าลืมนะกด subscribe ถ้าไม่ชอบหรือว่า ไม่ชอบเพราะอะไรคอมเมนต์บอกใต้คลิปนะคะ พี่จะได้ปรับปรุงได้ถูกเนาะ